บางคนมาแซวดร.มัลลิกาบอกว่าอคตินู่นนี่นั่นนี่ฟังนะ ฟังนะดร.มัลลิกาอคติกับคนชั่วทุกๆคนดร.มัลลิกาอคติกับคนขายชาติทุกๆคนดร.มัลลิกาอคติกับคนที่ นะไม่มีหัวนอนปลายตีนอยู่ในแผ่นดินแต่ขณะเดียวกันปรากฏว่ามาเอาแผ่นดินไปขายไปเฉือนดิฉันมีอคติกับคนเหล่านั้นทุกคนนะคะดร.มัลลิกาไม่เคยยกมือไหว้คนชั่วและดร.มัลลิกาไม่เคยยกมือไหว้จริงๆขนาดคนรู้สึกว่าอีนี่มันจะชั่วกูเดินไปกูเหยียบหัวไม่ตีนเลยกูเดินสวนด้วยแล้วก็ไม่ยกมือไหว้ โอเคนะคะตามนั้นนะคะคือใครก็ตามที่เป็นคนชั่วใครก็ตามแต่ที่เป็นคนเลวใครก็ตามแต่ที่ขายชาติใครก็ตามแต่ที่ไปฮั้วกับเขมรและจะเอาเนี่ยนะคะพื้นที่ใต้ทะเลเกาะกูดไปแบ่งกันคนละครึ่งนะคะแล้วก็จะปล่อยสัมปทานให้กับอเมริกาหรือประเทศอะไรก็ตามแต่ใครก็ตามแต่ที่มีแววและมีส่อและพยายามในการที่จะผลักดันกฎหมายของประเทศชาติเพื่อ support ในสิ่งนั้นเนี่ยดร.มัลลิกาถือว่าเป็นคนชั่วเป็นคนขายชาติแล้วก็เป็นคนไม่ดีนะคะดร.มัลลิกาก็จะเป็นคนที่มีอคติกับคนชั่วเกือบจะทุกคนเลยไม่ได้เว้นว่าใครคนใดคนหนึ่งแม้กระทั่งบางทีไอ้พวกเห็บหมาแล้วก็ไอ้พวกนะคะกลีบไอ้พวกเห็บหมาแล้วก็ไอ้พวกแบบว่านะ ไอ้พวกซอกเล็บ ไอ้พวกซอกเล็บของคนชั่วที่พยายามในการที่จะนะคะไปแห่แซ่ซองเนี่ยไอ้ประเภทอย่างนั้นอะไปแห่แซ่ซองคนชั่วคนขายชาติดร.มัลลิกาก็จะไม่มีการไว้วานะ ไว้หน้าอินหน้าพรหม เป็นอย่างนี้มาประมาณ20กว่าปีแล้ว เกือบประมาณเกือบ30ปีตลอดเกือบจะตลอดอาชีพกูเนี่ยก็ตลอดอาชีพสื่อมวลชนกูเนี่ยนะคะเป็นคนชัดเจนมาประมาณ30ปีแล้วใครๆก็รู้จักดีโอเคนะคะแล้วก็ใครก็ตามแต่ที่เป็นคนชั่วดร.มัลลิกาไม่เคยเดินเข้าไปแล้วก็ยกมือไหว้ไม่เคยเลยจริงๆคนชั่วชวนไปแดกไวน์กูยังไม่ไปเลยชวนไปแดกเหล้ากูยังไม่ไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดเจอคนชั่วกูก็จะเดินเหยียบหัวแม่ตีนแม่ม โอเคนะคะตามนั้นนะคะ ตามนั้นเนาะโอเคค่ะเผื่อใครไม่เข้าใจเพราะว่าดร.มัลลิกาไม่ได้พูดอะไรโดยอคติดร.มัลลิกาเป็น character นี้แบบอยู่แล้วค่ะเวลามีคนดีก็สรรเสริญเวลามีคนชั่วกูก็เหยียบจมหัวแม่ตีนเลย โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ไม่ต้องเข้ามาแซวดร.มัลลิกาแล้วถ้าเกิดไม่ชอบดร.มัลลิกาไม่ต้องเข้ามาดูนะคะเพราะว่าคนที่ขี้หมาขี้หมานะคะอย่างพวกมึงแล้วก็ไปเคารพนบนอบยก เคารพนบนอบนับถือเชิดชูแล้วก็นะคะไม่ว่าจะเป็นเชิดชูเงินตราของเขาที่คอร์รัปชันประเทศชาติมาไม่ว่าจะเป็นเชิดชูบริวารหวานเครือของเขาที่พากันคอร์รัปชันประเทศชาติมานะคะเอาไปเป็นอย่างนั้นนะกูก็ไม่ชอบมึงอยู่แล้วนะคะดร.มัลลิกาขออนุญาตกลับเรียนนะคะใครก็ตามที่เป็นเสื้อแดงเสื้อ ใครก็ตามที่เป็นเสื้อแดงเสื้อด่างไม่ต้องเข้ามาฟังดร.มัลลิกานะคะขอร้องไม่ต้องเข้ามาฟังดร.มัลลิกาเลยนะคะใครก็ตามที่เป็นเสื้อแดงเสื้อด่างไม่ต้องเข้ามาฟังดร.มัลลิกาเลย โอเคค่ะวันนี้เปิดร้านจ้าทุกคน เปิดร้านจ้าทุกคนวันนี้นะคะครีมมาร์กหน้าดร.มัลลิกายังมีอยู่ค่ะอันนี้ดร.มัลลิกาตื่นขึ้นมาแล้วยังไม่ได้ทาอะไรเลยนอกจากว่าเมื่อคืนมาร์กหน้าไว้แล้วก็ตื่นเช้ามาหน้าก็เป็นประมาณนี้เลยอันนี้ยังไม่ได้ทาอะไรเลยนะกันแดดก็ยังไม่ได้ทาเพราะเดี๋ยวจะทาในรายการนี้แหละเธอเชื่อไหม ตื่นเช้ามาหน้าใสแบบนี้เลย จัดไปค่ะหน้าใสๆแบบนี้ไม่ได้อยู่ขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่นั่งนะคะแล้วก็เอามือซุกไว้ในกระเป๋าเฉยๆนะคะหน้าใสๆสวยๆเกิดขึ้นจากการที่คุณใช้สกินแคร์ดร.มัลลิกาแน่ๆโอเคนะคะสกินแคร์ตัวแม่ตัวไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดจะสู้ดร.มัลลิกาได้เนี่ยก็ต้องจัดมาแต่อย่างไรก็ตามแต่ดร.มัลลิกามีนะคะตัวครีมพรีเมียมคอลลาเจนแล้วก็มีตัวนะคะที่ดร.มัลลิกาอยากจะโชว์นะคะไม่ว่าจะเป็นกันแดดเดี๋ยวดร.มัลลิกาจะใช้นะคะทุกคนแล้วก็ลิปสติกแล้วก็ blush on นะคะทุกคนนะอยากจะให้ทุกคนได้ใช้กันนะคะทุกคนแล้วเมื่อคืนดร.มัลลิกาก็นะคะมีการนะคะ นะคะรีมูเวอร์ก็คือเช็ดหน้าด้วยรีมูเวอร์ของดร.มัลลิกาเองนะคะจากนั้นปุ๊บก็จะมีตัวต่างๆเชิญไปค่ะทุกคน สบู่แดงดร.มัลลิกาตอนนี้กำลังแพ็คสบู่แดงนะทุกคนสบู่แดงตอนนี้ออกเยอะมากซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1ออกเยอะมาก สบู่แดงซื้อ1แถม1ออกเยอะมากเลยนะคะสบู่แดงเป็นยังไงสบู่แดงนะคะมันจะเป็นตัวที่ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำซื้อ1ก้อนแถม1ก้อนจัดไปเลยค่ะเป็นตัวแก้ฝ้ากระจุดด่างดำเป็นสบู่แก้ฝ้าเอางี้ จัดไป สบู่แก้ฝ้าดร.มัลลิกานะจ๊ะอยู่ที่ตะกร้านี้ค่ะตะกร้า9ตะกร้า9นะคะปักหมุดตะกร้า9ตะกร้า9ตะกร้า10ตะกร้า9ตะกร้า10นะคะจะเป็นสบู่แดงกับสบู่ดำสบู่แดงเนี่ยซื้อ1แถม1สบู่ดำเป็นแก้สิวก็ซื้อ1แถม1สบู่แก้ฝ้ากับสบู่แก้สิวแดงและดำจัดไปเลยค่ะทุกคน จัดไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะ จัดไปเลยค่ะจัดไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะสินค้าที่ขายดีที่สุดนะคะในดร.มัลลิกาช็อปนะคะสินค้าที่ขายดีที่สุดในดร.มัลลิกาช็อปมันก็จะมีสบู่แดงสบู่ดำแล้วก็ครีมรักแร้ขาวกระจ่างใสแล้วก็จะมีครีมหน้าเด็กดร.มัลลิกาถ้าใครอยากจะหน้าเด้งๆแบบนี้นะคะครีมพรีเมียมคอลลาเจนค่ะ1กล่อง990 บาทซื้อ1กล่องแถมสบู่แดงก้อนหนึ่งนะคะแต่ซื้อ2กล่องแถม1กล่องแล้วมันจะมีตะกร้าซื้อ2แถม1ด้วยเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเลือกตะกร้าได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ในกล่องสินค้าดร.มัลลิกานะคะเราจะมีนะคะตัวนี้นะคะบัวชัวแคตตาล็อกต่างๆให้ด้วยและจะมีบัวชัวนะคะแบบนี้นะคะสอนวิธีการปักตะกร้าทุกคนสามารถที่จะนะคะ มีอาชีพเสริมโดยการปักตะกร้าสินค้าจากดร.มัลลิกาช็อปจากมหาสุขช็อปจากมหาสุขช็อป2ของดร.มัลลิกานะคะเราให้อาชีพกับคนนั่นก็คือค่ะตัดคอมมิชชั่นไปเลย 10% เมื่อคุณปักตะกร้ารีวิวสินค้าดร.มัลลิกาแล้วจิ้มเชื่อมมาที่ตะกร้าสินค้าของดร.มัลลิกาในทุกๆร้านทุกๆสาขาของดร.มัลลิกาช็อปนะคะเพราะฉะนั้นจัดไปเลยค่ะคอมมิชชั่นตลอดชีวิต 10% ทุกคนและทุกคนตอนนี้รวยเพราะดร.มัลลิกาช็อปกันเยอะแยะมากมายขึ้นอยู่กับความขยันของคุณขึ้นอยู่กับความใส่ใจของคุณขึ้นอยู่กับความอุตสาหะของคุณไม่มีใครนะคะนั่งอยู่เฉยๆและหายใจหายใจแล้วก็ได้สตังค์ค่ะจำไว้นะคะ เราจะทำตัวเป็นกาฝากและเป็นภาระของประเทศนะคะเหมือนกับที่ขแมร์เนี่ยมาเป็นภาระนะคะของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้หรอกเราจะทำตัวเป็นกาฝากเหมือนขแมร์มาเป็นกาฝากนะคะอยู่ในประเทศไทยอ่ะไม่ได้หรอกเข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ที่เป็นเสื้อแดงเสื้อด่างเนี่ยกลับตัวกลับใจอย่าเป็นกาฝากประเทศชาติไม่ใช่รอของแจกแดกแต่ของฟรีเข้าใจใช่ไหมคะพวกเสื้อแดงเสื้อด่างนะคะไม่ใช่รอแต่ของแจกแดกแต่ของฟรีถึงแม้ท่านจะโกงท่านก็เอามาแบ่งพวกเราอีส้นตีน วิธีคิดที่แบบวิธีคิดของไอ้พวกเสื้อแดงเสื้อด่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าท่านจะโกงแต่ท่านก็เอามาแบ่งปันพวกเราวิธีคิดแบบนี้นะคะส้นตีนมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะดร.มัลลิกานั้นนะคะเราจะมีบัวชัวแบบนี้ให้มีแคตตาล็อกให้แล้วก็สอนวิธีการทำอาหารเลี้ยงชีพโดยที่ไม่ต้องแบมือขอใครโอเคนะคะโดยที่นะคะเราจะไม่ทำตัวให้เสียเกียรติยศและศักดิ์ศรีทุกวันนี้เนี่ยเรามีผู้นำประเทศที่ทำให้พวกเราเนี่ยเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีเสื่อมเกียรติเสื่อมศักดิ์ศรีเสื่อมเกียรติยศของประชาชนความเป็นคนไทยเนี่ยมึงคิดว่าไปที่ไหนมึงเชิดหน้าชูตาใครได้ไปเกาหลีไปญี่ปุ่นไปไหนไปเที่ยวแล้วบอกว่าเป็นไทยแลนด์ไทยแลนด์เป็นคนไทยมึงคิดว่าคนไทยที่โดนเขมรรังแกแบบนี้เนี่ยโดนเขมรผู้ยี่ผู้ยำขนาดนี้มึงคิดว่าไปที่ไหนมึงจะสง่างามเหรอคะผู้นำไหนก็ตามผู้นำชาติใดก็ตามแต่ที่นำพาประชาชนให้เสื่อมเกียรติเสื่อมเสียเสื่อมศรีเนี่ยคุณคิดว่าผู้นำเหล่านั้นควรจะเป็นผู้นำได้เหรอคะ โอเคค่ะจัดไปค่ะวันนี้นะคะสบู่แดงดร.มัลลิกาค่ะสบู่แดงดร.มัลลิกาอ่ะทุกคนมาทางนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดมาทางนี้นะคะทุกคนมาทางนี้มาทางนี้ดร.มัลลิกาก็จะมีการจัดตะกร้าให้นะคะทุกคนถ้าเกิดเป็นบ้านนี้นะคะคุณซื้อได้ที่นี่ค่ะถ้าเป็นบ้านนี้คุณซื้อได้ที่นี่นะคะเดี๋ยวจะจัดให้นะคะทุกคนสามารถซื้อสบู่แดงดร.มัลลิกาซื้อ1แถม1สบู่ดำแก้สิวก็ซื้อ1แถม1นะคะครีมรักแร้ขาวกระจ่างสว่างใสนะคะลดเหงื่อระงับกลิ่นดับกลิ่นกายก็ซื้อ1แถม1นะคะส่วนครีมพรีเมียมคอลลาเจนซื้อ2แถม1ค่ะส่วนกันแดดดร.มัลลิกาก็คือนะคะซื้อกล่องใหญ่แถมกล่องเล็กแล้วซื้อกล่องเล็กก็ได้กล่องเล็กกันอันเดียวค่ะจัดไปเลยนะคะทุกคนซื้อที่นี่ซื้อที่นี่ซื้อตรงนี้นะคะทุกคนสำหรับบ้านนี้ซื้อที่นี่ตรงนี้นะคะแอดมหาสุขช็อปแอดมหาสุขช็อปแกนไปตรงนี้แกนไปตรงนี้แกนไปตรงนี้แล้วก็สั่งซื้อได้เลยค่ะทุกคนสั่งซื้อไปได้เลยค่ะทุกคนดร.มัลลิกาเปิดร้านค่ะวันนี้กลางวันเปิดร้านจ้า กลางวันจ้าเปิดร้านจ้า ในนี้จะมีแคตตาล็อกของดร.มัลลิกาช็อปนะคะทุกคนสามารถที่จะ ดูนะคะสินค้าต่างๆในแคตตาล็อกได้แล้วก็ในแคตตาล็อกนี้ยังไม่ครบ 25 item นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดใส่ไป 25 item มันจะเยอะมากสามารถดูในตะกร้าสินค้าหน้าโปรไฟล์ทุกช่องได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปใน TikTok Shop ดร.มัลลิกาจะมีร้านค้าอยู่ใน TikTok Shop 3 สาขานะคะอันแรกก็คือดร.มัลลิกาช็อปนะคะอีกอันหนึ่งก็คือมหาสุขช็อปนะคะจำนามสกุลดร.มัลลิกาไว้ last name มหาสุขมหาสุขช็อปแล้วก็สาขาอีกอันหนึ่งก็คือมหาสุขช็อป2นะคะมันเกิดขึ้นเราเปิดร้านเนี่ยแต่ละชื่อแต่ละชื่อเนี่ยเราได้ชื่อมาจากสมเด็จ <laughs> เราได้ชื่อมาจากสมเด็จธงชัยมหาสุขเศรษฐีบริษัทมหาสุขเศรษฐีสรุปเลยก็คือเราก็เลยเปิดชื่อร้านว่ามหาสุขช็อปแล้วก็มหาสุขช็อป2นะคะจากนั้นปุ๊บเนี่ยเพื่อให้คน search เจอเราก็เลยเปิดดร.มัลลิกาช็อปทุกอย่างอยู่ใน TikTok Shop นะคะและขณะเดียวกันสามารถที่จะซื้อได้ที่บ้านแนวหน้าออนไลน์ได้ด้วยนะคะบ้านแนวหน้าออนไลน์ก็ขายนะคะนอกจากนั้นก็มาที่นะคะดร.มัลลิกาช็อปและมหาสุขช็อปตรงนี้ได้ด้วยโอเคนะคะทุกคนอ่ะจัดไปเลยค่ะทุกคนดร.มัลลิกาเป็นแม่ค้าที่อาจจะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะประสบการณ์ก็มีแค่นิดหน่อยนะคะเป็นเลขานุการรัฐมนตรีมา1สมัยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมา1สมัยแล้วก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มา1สมัยทั้งหมดนะคะอยู่มา3รัฐบาลแล้วก็เป็นผู้บริหารระดับต้นของประเทศนี้มีเหรียญตราบ่าไหล่บ้างแง่งยบครบนะคะนอกจากนั้นแล้วดร.มัลลิกาก็เป็นนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมา1สมัยแล้วก็เขียนกฎหมายทิ้งไว้ที่สภา3ฉบับล้วนแล้วแต่เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการให้ประชาชนได้ประโยชน์ทั้งสิ้นแลนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลค่ะว่ากูรูความรู้ข้อมูลใน database หัวสมองดร.มัลลิกามาจากไหนบริหารประเทศนี้มา3รัฐบาลแล้วค่ะ ค่ะบางคนอาจจะต้องมานั่งนะคะแซะดร.มัลลิกาว่าสอบตกสอบตดนู่นนี่นั่นค่ะดร.มัลลิกาเนี่ยนะคะ เป็นมาทุกอย่างแล้วค่ะค่ะเป็นมาทุกอย่างแล้วค่ะสิ่งที่ไม่ได้เป็นคือโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะ สิ่งที่ยังไม่ได้เป็นคือโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะโอเคนะคะ ตามนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาแซะนะคะเสื้อแดงเสื้อด่างหยุดแซะดร.มัลลิกาไม่ต้องแซะค่ะเพราะดร.มัลลิกาเป็นมาทุกอย่างแล้วเหลืออีกอย่างเดียวไม่ได้เป็นก็คือเป็นแม่มึงอะ เลิกแซะกูได้แล้ว นะคะมึงเห็นไหมเนี่ยกูนั่งทำมาหากินให้พวกมึงเนี่ยนะคะได้แดกตับไก่อยู่เนี่ยมึงเข้าใจไหมกูทำมาหากินให้พวกมึงเนี่ยได้อยู่ดีกินดีได้แดกตับไก่อยู่เนี่ยฮะเข้าใจไหมคนอื่นเขากินตับห่านกันหมดแล้วมึงยังแดกตับไก่ปิ้งอยู่เนี่ยมึงเข้าใจที่พูดนี่ไหมเพราะฉะนั้นดร.มัลลิกาเนี่ยเป็นแม่ค้านี่เห็นไหมขายของแล้วก็จ่ายภาษีแวตทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนภาษีเหล่านั้นกองอยู่ที่กระทรวงการคลังแล้วก็ไปจัดสรรเป็นงบประมาณแผ่นดินเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นใครที่ทำมาหากินมึงต้องชื่นชูใครก็ตามแต่คอร์รัปชันภาษีประชาชนเฉือนแผ่นดินไปให้กับเขมรมึงจะต้องด่าอีควายอีง่าวอีควายงานอีซึงตึง แหมไอคนที่เฉือนแผ่นดินหัวกันกับเขมรให้ประเทศชาติเสียอธิปไตยเสียเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประชาชนเสือกไม่ด่าเสือกมาด่าแม่ค้าที่ทำมาหากินเพื่อช่วยประเทศชาติอีง่าวสมองหมาปัญญาควายอย่างพวกมึงจะแยกออกไหมฮะอีสมองหมาปัญญาควายแดง อีห่าเป็นควายแดงจนกระทั่งเผาบ้านเผาเมืองมาขนาดนี้แล้วยังไม่รู้สึกมีสำนึกสำเนียกอีกมึงยังจะมานั่งแห่แหนแตนแต้อีก วันที่10คดี14คดีชั้น14วันที่9ไม่รอดหรอกถ้ารอดเนี่ย ถ้ารอดกูจะกรอดมากไม่มีทางรอดค่ะ วันที่9เนี่ยเตรียมเลยค่ะก่อนจะถึงวันที่9พ่อมึงจะบินหนีไปซะก่อนเครื่องบินเจ็ตได้สตาร์ทเครื่องบินรอไว้เป็นที่เรียบร้อยกูได้ข่าวเครื่องบินเจ็ตที่จอดอยู่ดอนเมืองสตาร์ทเรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงกำลังจะเตรียมหนีแล้วนะนั่นก็คือว่าได้มีการเนี่ยไปขอศาลเพื่อที่จะออกนอกประเทศแล้วค่ะมึงรู้ไหมคะพ่อมึงอะเตรียมขอพ่อมึงตอนนี้ให้ทนายความไปขอศาลจะออกนอกประเทศแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ไปขอศาลออกนอกประเทศแล้วค่ะเตรียมแล้วค่ะถ้าเกิดศาลอนุญาตเมื่อไหร่แปลว่าพ่อมึงไปไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมึงอย่ามาซ่ากับดร.มัลลิกานะคะเฮ้ยมึงอย่ามาซ่ากับดร.มัลลิกาเว้ยอีควายแดง เฮ้ยอีเสื้อแดงเสื้อด่างมึงอย่ามาทำซ่ากับกูเพราะพ่อมึงจะไปแล้วมึงอย่ามาทำซ่ากับกูไปรอบนี้17ปีมึงนึกดูก็แล้วกันวันนี้เนี่ยเกือบจะอายุเกือบจะ80แล้วมึงไปรอบนี้มึงคิดว่าจะได้กลับมาไหมล่ะห่อผ้าขาวมานะสิไปรอบเนี้ยอย่างไรก็ตามแต่ วันที่9ชั้น14ไม่มีรอดค่ะมึงจะมารอดได้ไงมึงจะรอดได้ยังไงหมอเขาบอกว่ามึงไม่ป่วยมึงจะรอดได้ยังไงไม่มีทางรอด ไอ้ลวงโลกไอ้ตอแหล มึงด่าใครวะกูด่าไอ้พวกแซ่อวยทั้งหลายอ่ะแม่งแหกตาประชาชน อีแหกตาประชาชนอีแหกตาพระราชกิจจานุเบกษา ฮะทำขนาดนั้นมึงคิดว่าประชาชนเนี่ยจะต้องนับหน้าถือตามึงเหรอ จัดไปเลยค่ะสบู่แดงดร.มัลลิกานะคะซื้อ1ก้อนแถม1ก้อนสบู่แดงจัดการเรื่องฝ้าหน้าเป็นกระหน้าเป็นดำหน้าเป็นคล้ำหมองไม่หมองเหมือนผีเข้าแต่ไม่ใช่ผีเข้าหรอกค่ะไม่ต้องไปรดน้ำมนต์ไม่หายนี่ค่ะจัดไปค่ะสบู่แดงดร.มัลลิกาค่ะ2ก้อนกริปเลยค่ะและใช้เป็นต่อเนื่องเรื่อยๆ7วันกระจ่างใสขาวกระจ่างใสขาว สบู่แดงดร.มัลลิกาเลิศมากค่ะแม่ดูหนังหน้าดร.มัลลิกาซะก่อนโอเคนะคะจัดไปเลยค่ะทุกคน กิจการดร.มัลลิกาอยู่ใน TikTok Shop กิจการดร.มัลลิกาอยู่ใน TikTok Shop และถ้าเกิดไม่ซื้อที่นี่ไม่สะดวกในการตรงนี้คุณนุ่นค่ะไปที่แนวหน้าออนไลน์ได้เลยแนวหน้าขายอยู่โอเคนะคะ วันนี้พูดกับใครได้ไม่มากนะคะออเดอร์เยอะมากแล้วก็ต้องช่วยทีมงานเขานั่งแพ็ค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 โอเคนะคะวันนี้ออเดอร์เข้าเยอะเหลือเกินไม่หวัดไม่ไหวเมื่อคืนก็100ออเดอร์เมื่อตอนกลางวันเมื่อวานก็100ออเดอร์จากแนวหน้าอีก200ออเดอร์วันนี้400กล่องต้องแพ็คของค่ะขอโทษนะคะบางทีอาจจะไม่ได้ บางทีอาจจะไม่ได้สื่อสารอะไรชัดเจนนักวันนี้แพ็คของค่ะ สบู่แดงนะคะมาแล้วค่ะคนละ2ก้อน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 289 บาท2ก้อน2ก้อน2ก้อน289 บาทค่ะซื้อแดงได้แดงซื้อแดงได้แดง2ก้อน2ก้อนซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1จัดไปเลยค่ะและแอดมินน้องไมค์คอยรับของอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใครจะซื้อบ้านนี้ซื้อที่นี่ซื้อที่นี่ซื้อตรงนี้ส่วนบ้านนี้ปักตะกร้าให้ จัดไปค่ะจัดไปค่ะจัดไปค่ะมาค่ะมาค่ะมาค่ะออเดอร์ขึ้นออเดอร์ขึ้นออเดอร์ขึ้นสบู่แดงดร.มัลลิกาหน้ากระจ่างสว่างใสขาว ไม่ต้องกังเป็นวนเป็นกังวลค่ะมีเนี่ยนะคะ มียันธงชัยให้ผืนหนึ่งมียันธงชัยให้ด้วยผืนหนึ่งแล้วก็มีอันนี้ให้อันด้วยแคตตาล็อกแล้วก็มีวิธีการทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปแบมือขอใครไม่ต้องขอผัวไม่ต้องขอแม่ผัวนี่เห็นไหมไม่ต้องหวังร่ำกับรูไม่ต้องหวังร่ำกับหวยไม่ต้องหวังรวยกับพ่อผัวดูนี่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 10%ทุกคนสามารถหารำไพ่พิเศษนั่งแหกตานั่งแหกนั่นแหกนี่นั่งแหกแข้งแหกขาจากนั้นก็นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะวิธีการข้อที่1จนถึงข้อที่8ข้อที่1จนถึงข้อที่8สามารถที่จะบอกเลยว่าวิธีการในการปักตะกร้าเป็นในหน้า TikTok นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านดร.มัลลิกาหรือร้านใครก็ตามแต่สอนให้แล้วค่ะสอนให้แล้วและดร.มัลลิกาให้ 10% สำหรับใครก็ตามแต่รีวิวขายสินค้าดร.มัลลิกาให้ 10% เลยจ้า ตามนั้นนะจ๊ะ ค่ะอันเนี้ยอาชีพนี้สนับสนุนให้พวก เสื้อแดงเสื้อด่างนะคะประกอบอาชีพนะคะแนะนำให้พวกเสื้อแดงเสื้อด่างประกอบอาชีพนะคะต่อไปโตไปจะได้ไม่โกงและก็โตไปจะได้ไม่เผาบ้านเผาเมืองนะคะไม่ใช่แม่งไปนั่งรับจ้างเผาบ้านเผาเมืองรับจ้างติดคุกอีกมึงเข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวอีตัวพ่อแม่งออกนอกประเทศไปเดี๋ยวพวกมึงก็ไปเผาบ้านเผาเมืองกันอีกอ่ะเข้าใจที่พูดนี้ไหมคะเพราะฉะนั้นดิฉันจะให้อาชีพกันไว้ค่ะโดยที่ไม่ต้องไปรับจ้างเผาบ้านเผาเมืองเข้าใจใช่ไหมคะ โอเคนะจ๊ะ แกไปล็อกประตูไว้ทุกครั้งต้องล็อกทุกครั้ง อย่าเปิดทิ้งไว้ เอาใส่ให้ สวัสดีทุกคน เป็นแม่ค้าหนึ่งเดียวในประเทศที่ขายของแล้วก็พูดเรื่องการบ้านการเมือง แล้วเสือกโดนก็พูดตลอดอะขณะเดียวกันถ้าเกิดขายของแล้วไม่ได้พูดเรื่องการบ้านการเมืองดิฉันก็ไม่รู้ว่าจะขายไปหาพระแสงขอหอกอะไรเหมือนกัน ทำไมล่ะอยู่เฉยๆให้ผัวนั่งเลี้ยงก็สบายๆดีแต่ขณะเดียวกันที่นั่งขายสบู่ขายครีมขายสกินแคร์ทั้งหมดทำไปทำมา25 item นั้นเพราะว่าจะได้นั่งไปแล้วก็นะคะด่าไอ้พวกขายชาติไปด้วยนั่งไปแล้วก็ด่าไอ้พวกขายชาติไปด้วยแม้ TikTok จะบล็อกกูไปเลยค่ะบล็อกไปแล้ว5ช่องเหลืออีก5ช่องกูก็เปิดแม่งเรื่อยๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดดร.มัลลิกาไม่ได้ตรวจสอบรัฐบาลอะไรต่างๆไอ้พวกขายชาติขายบ้านขายเมืองเนี่ยดร.มัลลิกาก็ไม่รู้จะขายของไปหาพระแสงของหอกอะไรเหมือนกัน โอเคนะคะตามนั้นนะคะ จังสั้นละสู่ อย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะ อย่ามาเสือกแลบๆเข้ามาอย่ามาเสือกแลบๆเข้ามานะคะ ถ้าใครถือสากูฟ้องแม่งนะคะอย่าถืออย่านะอย่านะอย่ามาแลบๆเข้ามาอย่ามากระแลบกระแลบกระแลบอย่ามากระแลบไม่ต้องมานั่งแซวไม่ต้องกระแสะไม่ต้องกระแลบกระแลบเข้ามา ไม่ต้องกระแลบไม่ต้องกระแลบเดี๋ยวกูฟ้องเลย กระแลบกระแลบเข้ามาเดี๋ยวกูฟ้องแม่งเลยทำไมล่ะเอากูขี้ฟ้องอยู่แล้วอีห่า มึงคิดว่ามึงจะฟ้องกูได้เหรอคนเดียว อย่ากระแลบกระแลบกันไปได้กระแลบอย่ามาหาแสงอย่ามาหาแสงกับดร.มัลลิกาอย่ามาหาแสงแหม ทำไมอีชอย หาแสงกับกูจริงๆเลย แหมอีห่าตั้งแต่เป็นสสมายังไม่มีใครรู้เลยว่ามึงอะเป็นจนกระทั่งกูเนี่ยนะมาเป็นตอนมีคนมารู้จักมึงก็ตอนที่กูเนี่ยแหละโอ้ยห่าไปไปไปอีชอยมึงไปไกลๆส้นตีนกูเลยมึงไปไปไปเฮ้ย อีตาชมตาชมไอ้ชื่นมึงไปมึงอย่ามาด่ากูแหมหาแสงกับดร.มัลลิกาปะโถเอ้ยเกิดมาจะไม่มีใครรู้จักเลยมึงอะหาแสงปะโถ แหมหาแสงหาแสงเด้อปะโถ ทำไมกูจะไม่ดูมึงออกล่ะอีห่า ไปไปอีสมมึงไปไกลเลยอีสมอีสมตาเหลมึงไปไกลๆอีสมมึงไปไกลๆไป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 ไกลๆส้นตีนกูเลยไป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  ไปอีโสมอีเสือกมึงไปไกลๆเลยอย่ามายุ่งกับดร.มัลลิกาเบอร์หาแสงนะอีโสมมึงอย่าหาแสงนะหาแสงนะเนี่ยมาแหเกิดมาไม่มีใครรู้จักอีห่าหาแสงนะเนี่ย มึงนึกดูเป็นปีเป็นชาติ10 กว่าปีมีแต่คนด่ามึงอะ นี่อีสมกูได้ข่าวว่าเป็นปีเป็นชาตินี่อีสม อีสมอีสมศึกสมศึก นี่อีสมศึกกูได้นี่อีสมศึกถึกกระบาลควายเฮ้ยอีสมศึกถึกกระบาลควายกูได้ข่าวว่าเป็นปีเป็นชาติไม่มีใครรู้จักมึงไม่ใช่เหรอว้ายหาแสงกับดร.มัลลิกานะมึงเนี่ยแหม อีสมศึกถึกกระบาลควาย